นะคะไลออนรัฐพลกาญจกาญจนดีและคู่สมรสนะคะ และคณะกรรมการ ภาคทุกท่านรวมทั้งคณะกรรมการของสโมสรฉะเชิงเทราและขอสวัสดี สมาชิกสโมสรฉะเชิงเทราที่รักทุกท่านค่ะนะดิฉันไลออนภัทรกรวัฒนศักดิ์สังกัดสโมสรพระมหานครสองศูนย์หนึ่งแปด ก่อนอื่นที่จะกล่าวอันใดนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่านผู้การภาคที่ให้ความไว้วางใจ ให้ดิฉันมายืนเคียงข้างและทำงานร่วมด้วยนะคะอันนี้ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หน้าที่ของเลขาก็คือ เลขาภาคไม่ใช่เลขาของผู้ว่า แต่เลขาภาคคือผู้ประสานงาน ระหว่างสโมสรกับภาค ร่วมกิจกรรมและส่งเสริมพัฒนาและนำพาให้ท่านของสโมสรทุกท่านเนี่ย ไปสู่เป้าหมายตามวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์คือวัตถุประสงค์ของนายกโลกวัตถุประสงค์ของผู้ว่าการภาคนะคะ สโมสรฉะเชิงเทราเป็นสโมสรเก่าแก่มาก กี่ปีแล้วคะท่านชาลี
สี่สิบแปดครับ
สี่สิบแปดพรรษานะคะกำลังอยู่ในวัยฉกรรจ์ นะคะสี่สิบแปดปีของสโมสรฉะเชิงเทราทำกิจกรรมมากมายช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสแค่ไม่กี่เดือนสี่เดือนนี้ท่านยังทำกิจกรรมถึงสิบเจ็ดกิจกรรม ลองย้อนไปว่าสี่สิบแปดปีท่านได้ช่วยเหลือคนเป็นล้านเป็นแสน นะคะให้รอดพ้นจากภัยพิบัติ สำหรับผู้ด้อยโอกาสทั้งหลายแหล่นั่นคือเป้าหมายและเป็นเป้าหมายสำคัญของไลออนสากลนะคะหนึ่งความภาคภูมิใจของภาค ซี ก็คือท่าน นะคะอันนี้สำคัญมากและเป็นความภาคภูมิใจของทุกๆท่านด้วยนะคะ ในส่วนตัวของดิฉันแล้ว ดิฉันตั้งใจที่จะทำงานในเลขาภาคที่ช่วย นะคะช่วยทำงานให้กับผู้ว่าการภาคเป็นอย่างดีนะคะด้วยความมุ่งมั่นเสียสละและอดทนนะคะ วันนี้อยากจะบอกว่ากิจกรรมที่ท่านทำทั้งหมดเนี่ย ไลออนสากลเนี่ยได้ดีไซน์ My Lion ไว้ นะคะ เพราะฉะนั้นทำไมถึงต้องมีตรงนี้ที่ต้องมีตรงนี้เพราะว่า ท่านทำกิจกรรมดีๆสมาชิกทั่วโลกกว่าหนึ่งล้านสี่แสนคน ควรจะได้ชื่นชมกิจกรรมของท่าน นะคะ ขณะเดียวกันท่านก็สามารถเข้าไปชื่นชมกิจกรรมของทั่วโลกได้ นะคะเรามีสมาชิกแล้วไม่ใช่แค่เราตรงนี้แต่มีทั่วโลกนะคะ หนึ่งกว่าหนึ่งล้านสี่แสนคนนะคะในองค์กรไลออนทั่วโลกจะได้เห็นกิจกรรมดีๆเหล่านั้นและได้ชื่นชม ดังนั้นวันนี้ดิฉันก็ขอเรียนถามท่านนายกว่าในส่วนของ My Lion และ My แอล ซี ไอ เนี่ย ท่าน ไม่ดับ
พูดจนถ่านหมดเลย
อ๋อ ครับ
ไฟแรงเกิน
เดี๋ยวนะครับ
ไฟดับไฟดับ
พี่ชาลีผมเดินออกไปพอดีตัวที่ลิงก์กับเขา
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
ก็ก็เอาเป็นว่า ตรงนี้ก็จะเรียนถามท่านนายกว่า
ครับ
ในส่วนของการทำรายงานตรงนี้
ครับ
ท่านมีส่วนไหนติดขัดหรือไม่เพราะว่าในส่วนของประธานฝ่ายเทคโนโลยีเนี่ยท่านพร้อมที่จะติวเข้ม
ครับ ในส่วนของสโมสรไลออนฉะเชิงเทรานะครับก็ได้คุยกับทางในส่วนของทีมงานนะครับตอนนี้ว่าอยากจะให้มาติวเข้มสักชุดหนึ่งก็ดีครับเพราะว่า
โอ้สุดยอดเลย
ครับ ในส่วนของการเตรียมงานเพราะเนื่องจากติดโควิดกันเนี่ย
อ่าฮะค่ะ
เพราะว่าบางท่านเนี่ยมีในส่วนของการโหลดแอปพลิเคชัน MyLion
เรียกชาลีเข้ามาดิ
ใช่ค่ะ
MyLCI อย่างเงี้ยก็อยากจะให้มี เดี๋ยวตามพี่ชาลีหน่อยเพราะว่ามันมีลิงก์ตัวลิงก์ออกมา
ชาลี
นี่นี่เดินไปแล้วครับก็ คิดว่า My Lion กับ My แอล ซี ไอ มันจะค่อนข้างจะสัมพันธ์กัน
ใช่ค่ะ
และการเข้าเนี่ยบางท่านเนี่ยก็อาจจะเข้าไม่ได้เข้าได้เข้าไม่ได้แล้วแต่นะครับเนื่องจากว่ามันจะเกี่ยวข้องกับทางสากลด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้อง
ก็อยากจะให้เข้ามาติวเข้มสักทีหนึ่งแล้วก็มีในส่วนการต้อนรับและส่วนการมีห้องประชุมย่อยเนี่ยติวเข้มสำหรับผู้ที่สนใจและเตรียมงาน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ครับครับ
คือคือนี่คือสิ่งที่ เราจะต้องทำเป็นอันดับแรกนะคะ เพราะว่า My Lion เนี่ยมันไม่ใช่หมายความว่าเลขานายกเหรัญญิกเท่านั้น สมาชิกก็สามารถเข้าไปดูได้เราแค่โหลดแอปพลิเคชันนะคะแล้วเราก็สามารถเข้าไปสื่อสารเราอาจจะมีเพื่อนต่างชาตินะคะไปคุยกับเขามันเหมือน Facebook เพียงแต่เป็น Facebook ที่มีเฉพาะของ Lion เท่านั้นนะคะก็อยากที่จะให้เราเนี่ยถ้าถ้าผู้ที่สนใจนะคะหรือว่าผู้ที่สามารถที่จะที่จะเข้าฝึกอบรมได้หรือว่าเข้ามาติวเข้มกับเรา เราจะขอนัดผ่านท่านจอมพงศ์
ครับ
นะคะเราจะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวานะคะเพราะว่าตอนนี้มี
การธันวานะครับ มีจองมาได้เยอะยังครับ
มีจองเอาไว้ห้าสโมสรสโมสรท่านจะเป็นสโมสรที่หก
อ๋อครับ ที่หก
นะคะสโมสรสโมสรที่หกเราจะเริ่มจัดคิวแล้วนะคะเท่าที่คุยกัน
คิวแล้วครับครับ
เพื่อที่ว่าตอนนี้เนี่ยหลายสโมสรทำงานตรงนี้ได้ นะคะเป็นที่ชื่นชมว่า ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
ติดไหมพี่
เหมือนไหมหมดหมดแล้วครับ
เหมือนแบตหมดครับ
ไม่ทราบอะไรหมด แบตไม่หมดก็ไฟพังหมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจองตามคิวงานทีครับ
นะคะคือเดี๋ยวเราจะนัดผ่านท่านจอมพงษ์มาท่านนายกมานะคะแล้วก็ผู้ที่สนใจนะคะกี่ท่านท่านแจ้งมานะคะเราจะได้มาเดินสายก็เรียกว่ามาเดินสายนะคะที่จะติวเข้มกันนะคะ
ครับผม ครับ อ่า ก็หาสถานที่ที่มี Wi-Fi
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
หนึ่งก็คือถ้ามีโน้ตบุ๊กหรือมือถือนะคะโน้ตบุ๊กมือถือมี Wi-Fi ด้วยก็จริงๆยิ่งดีนะคะเราก็จะมาติวเข้มว่าบางคนอาจจะเข้าได้แต่ว่าลืมรหัสรหัส รหัสหายไปอะไรเงี้ยเราก็จะมาติวกันนะคะแล้วก็เราจะพยายามทำคลิปวิดีโอ นะคะทำคลิปวิดีโอที่จะสื่อสารแล้วก็ส่งไป
ครับผม
นะคะในไลน์กลุ่มเพื่อที่จะสมมติคนติดขัดอะไรก็เปิดคลิปวิดีโอดูได้ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเหมือนเวลาซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะมีคลิปวิดีโอให้เราดูประมาณอย่างนั้นนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราจะพัฒนากันต่อไปนะคะนี่คือนี่คือสำคัญนี่คือเรื่องสำคัญ เพราะว่าไลออนสากลเขาลงทุนตรงนี้ดิฉันว่าไม่ใช่น้อยๆนะคะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้เห็นกันทั่วโลกนะคะได้เห็นกันทั่วโลกนี่คือนี่คือสาระสำคัญแล้วเราก็สามารถส่งรายงานเข้าไปใน My Lion แล้วตึ้งไปอเมริกาเลย เรา มีผู้บริหารชุดใหม่ส่งไปใน My แอล ซี ไอ ก็ตึ้งไปที่อเมริกาเลยประมาณอย่างนี้
ครับ
นะคะมันก็จะเป็นอะไรที่สะดวกนะคะถ้างั้นดิฉันขอรบกวนว่าเดี๋ยวจะ นัดทำนัดอีกทีหนึ่งนะคะทำนัดอีกทีแล้วก็ท่านแจ้งเรื่องจำนวนคนมาว่าผู้ที่จะเข้าอบรมหรือว่ามาติวเข้มกับเราเนี่ยกี่ท่านนะคะเพื่อเป็นประโยชน์กับสโมสร
นัด ครับผม น่าจะช่วงเดือนสิบสอง
นี่คือสิ่งสำคัญที่จะนำเรียนนะคะอย่างอื่นก็ท่าน ท่านผู้ว่าการภาคท่านนำเรียนหมดแล้วนะคะเป็นสาระสำคัญนะคะก็คงจะไม่ไม่ไม่พูดอะไรมากนอกจากขอติวเข้มตรงนี้นะคะ
ครับผม ครับ
แล้วก็สุดท้ายนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะก็ขอ นะคะไม่ได้ขอไม่ได้มาเป็นกำลังใจท่านเพราะท่านกำลังใจล้นเหลือแล้วแต่ขอให้ท่านเป็นกำลังใจให้ทีมงานให้คณะกรรมการภาคให้ทำงานในตรงจุดนี้ให้สำเร็จรุ่ร่วงตามวัตถุประสงค์ขอทุกท่านเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ครับ
แล้วเราก็จะให้กำลังใจซึ่งกันและกันและขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหลวงพ่อโสธรที่เคารพนับถือของฉะเชิงเทรานะคะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือจงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบความสำเร็จสุขภาพแข็งแรงรอดพ้นจากภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวงนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ก็คงต้องขอขอบคุณนะคะท่านเลขาธิการภาคนะพอดีเสียงดังนะคะ ท่านเลขาธิการภาคท่านเลออนภัทรกรวัฒนศักดิ์ มีท่านที่สำคัญท่านหนึ่งซึ่งท่านมีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง กับพื้นที่ในสโมสรไลออนฉะเชิงเทราและท่านเป็นผู้นำของภาค สามหนึ่งศูนย์ ซี ด้วยนะคะนอกจากนั้นท่านยังเป็นที่ปรึกษาหลักของสโมสรไลออนฉะเชิงเทรานะคะต้องเรียนเชิญท่านผู้ว่าการภาคเพิ่งผ่านพ้นท่านไลออนรัฐพลกาญจนมณีนะคะได้กล่าวให้กำลังใจทีมงานทีมงานของเรา <laughs> ค่ะเรียนเชิญท่านว่าค่ะ
ยังนะครับ
ไม่ไม่
มาไหม
น่าจะ
ดังเนี่ย
ไม่ดัง
น่าจะไม่ดังครับ
ไม่มา
สีสีส้ม
ยังยังไม่
ไม่ดัง
ไปไหน
มาเดี๋ยวรอ
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยว
ได้เลยครับ
เร็วๆหิวข้าว
เออแน่ เดี๋ยวพูดซะหน่อย ข้าวซะ
กาญจนา
ต้องลองหรือหรือให้เปล่าหรือยังไง
ได้ครับ
ไปเอาอะไรมา
ไม่เอาแล้ว
พี่เลย
งั้นผมพูดเลยเนาะ
เออเร็ว
ผมพูดนะ โอเคครับ ท่านท่านประธานในที่ประชุมครับ ท่านนายกสโมสรไลออนฉะเชิงเทรา ท่าน ไลออนจอมพงษ์ชูทับทิม ท่านผู้ว่าการภาคไลออนสาม ภาคสามหนึ่งศูนย์สี่ท่านดรภัทรวดีดีศรี ท่านรองผู้ว่าการภาคคนที่หนึ่ง